ผมจะพาคุณผู้ชมและแชมป์ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ฉะเชิงเทราถ้าจำกันได้ สาม เดือนก่อนกลายเป็นข่าวฮะบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกหมาของเพื่อนบ้านเป็นพิตบูลนะฮะกระโดดขย้ำงับเข้าที่หน้าดูฝั่งซ้ายฮะเกือบทั้งแถบโอ้โหคุณผู้ชม
โอ้
คุณธนการครับ โดนพิตบูลหมาของเพื่อนบ้านกระโจนใส่รถและรุมกัดเธอเจ็บสาหัสตาเกือบบอดนะฮะ คิ้วขวาเย็บไปเจ็ดเข็ม ท่อน้ำตาฉีกขาดเย็บไปห้าเข็มแก้มซ้ายถลอกเย็บไปแปดเข็ม เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สี่สิงหาคมที่ผ่านมาสรุปอาการบาดเจ็บตามที่เห็นหน้าจอ เป็นฝีมือของหมาสองตัวนั่นนะฮะด้านล่าง วันนี้นักข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับผู้บาดเจ็บครับแล้วก็เป็นผู้เสียหายเธอเล่าว่าวันนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดอันนี้สภาพค่อยๆดีขึ้นนะฮะแต่ว่า ก็ต้องยอมรับทุกอย่างคงไม่กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว วันนั้นเธอขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปพอมาถึงจุดเกิดเหตุพิตบูลของเพื่อนบ้านจู่ๆกระโจนเข้าใส่เธอครับจนล้มนะฮะ แล้วก็ขย้ำงับเธอจนเจ็บสาหัสเธอบอกว่าวินาทีนั้นเธอสลบไปเลยอ่ะ โชคดีมากครับว่ามีคนเนี่ยช่วยโทรหาเจ้าหน้าที่นำตัวเธอส่งโรงพยาบาล เธอบอกด้วยนะครับเวลาผ่านไปสามเดือนรักษาหายแล้วอาการดีขึ้นแล้วหมดค่ารักษาไปเป็นร่วมแสนโชคดีมีประกันสังคมมีพรบรถมอเตอร์ไซค์ช่วยรักษาพยาบาลเนี่ยมีเงินมาช่วยส่วนหนึ่ง แต่ปรากฏว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเจ้าของหมาเงียบหายไม่รับผิดชอบใดๆ ก่อนหน้านี้มีการเจรจาไกล่เกลี่ยกันกับเจ้าของหมานะฮะสองครั้งแต่คุยตกลงกันไม่ได้ ก็เลยตั้งทนายเพื่อเอาผิดกับเจ้าของหมาแล้วลองฟังผู้เสียหายครับ
โดดทุ่มรถหนูล้มพอหนูล้มไปหน้าหนูลงข้างนี้
อืม
ช่วงนั่นน่ะแล้วทีนี้มันก็ หนูก็พอระหว่างที่นอนอยู่บนถนนก็โดนสะบัดสองทีก็สลบไปเลยค่ะ
ทำไมตอนนั้นเราเราถึงมุ่งเป้าว่าต้องเป็นบ้านหลังบ้านหลังนั้น
มันไม่มีใครเลี้ยงหมาฝรั่งต่างชาติแบบนี้ค่ะเพราะว่าเขาเป็นบ้านที่ย้ายมาใหม่แล้วบ้านเขาปลูกใหม่ไม่มีรั้วไม่ค่อยได้อยู่บ้านเขาก็ต้องเลี้ยงหมาดุไว้ค่ะเราไม่ได้อะไรเลยก็ไม่ได้เสียใจเพราะว่าเราขืนเราถือว่าเราต่อสู้แล้ว
อืม อืม อืม
ยืนยันตัวตนแล้วว่าเราไม่ได้เป็นคนสะเพร่าล้มเอง
อืมแต่มันมีหมามามากระทำ
ใช่มีหมามากระโดดทุ่มค่ะ
อืม
อ่ะเพื่อความเป็นธรรมไปคุยกับฝั่งเจ้าของหมากันหน่อยนะครับวันนี้นักข่าวของเราก็ได้มีโอกาสไปคุยกับฝั่งเจ้าของหมาเขาชี้แจงบอกว่าวันที่เหตุการณ์เกิดขึ้นนั้นมีเพื่อนบ้านวิ่งมาบอกครับบอกว่า
ครับ
หมาพันธุ์พิตบูลที่เลี้ยงไว้เนี่ยไปวิ่งตัดหน้ารถของคนอื่นเขาหลังจากนั้นคุณตำรวจก็เอารูปถ่ายหมามาให้ดูด้วย
อืม
แล้วก็บอกว่าเนี่ยหมาของคุณหรือเปล่าที่ไปกัดคนอื่นเขาไปวิ่งตัดหน้ารถเขาจนทำให้เขาบาดเจ็บหนักเจ้าของหมาบอกแบบนี้นะครับถ้าหลังจากนี้พิสูจน์ได้ว่าหมาของตัวเองไม่ได้ไปกัดเพื่อนบ้านจริง
อืม
เตรียมที่จะดำเนินคดีกลับกับคนเจ็บด้วยนะฮะ
ก็คือผมอะไปตามที่ร้อยเวรนัดตลอดครับไม่เคยบ่ายเบี่ยงไม่เคยที่จะหนีหนีหนีเรื่องที่ว่าไม่รับผิดชอบอะไรไม่เคยครับก็คือผมก็รอว่าให้ชี้ชัดว่าเป็นหมาผมผมก็ยินยินดีที่จะรับผิดชอบ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่หมาผมก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายถูกต้องไหมครับเพราะว่าหนึ่งที่ว่าผมกักตัวอยู่ผมไม่ได้ไปเยี่ยมเขาอะไรเงี้ย เป็นช่วงที่ผมกักตัวแล้วสองครับก็ผมก็มีหลักฐานที่ว่ามีการขู่กันในในโลกโซเชียลครับผมก็มีหลักฐานนั้นอยู่ครับแต่ก็ผมก็จะเอาหลักฐานให้ทางศาลเขาดูนะครับทำไมผมถึงไม่ไปเพราะว่าผมอ่ะเพราะการขู่มันเป็นการขู่ที่รุนแรงครับเพราะว่า
อ่ะก็เป็นในมุมของเจ้าของหมานะฮะก็ถ้าพิสูจน์ทราบว่าผิดจริงก็ยินดีรับผิดชอบแต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องว่ากันไปตามคดีกระบวนการยุติธรรม
ครับ
ทีนี้ฟังพยานหน่อยฮะผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าวันนั้นเขาได้ยินเสียงรถล้มอยู่หน้าบ้านก็เลยออกมาดูก็พบว่าผู้เสียหายเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่ก็เลยไปช่วยแล้วก็โทรเรียกรถกู้ภัย พยานบอกด้วยนะครับว่าคือในพื้นที่ตรงเนี้ยเนี่ยเขาก็ชี้ให้ดู มีหมาค่อนข้างเยอะมีทั้งสีน้ำตาลพันธุ์ไทยพันธุ์ผสมแล้วก็มีหลายสีด้วยนะฮะ วันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกเขาเห็นหมาหลายตัววิ่งกันกระจัดกระจายออกจากจุดที่เกิดเหตุ
อืม
ก็ถ้าว่าตรงๆ ก็ไม่ได้ฟันธงว่าไอ้ตัวที่ก่อเรื่องเนี่ยจะเป็นพิตบูล ของคุณพี่คนเมื่อกี้ที่เป็นเจ้าของจริงหรือเปล่า
ครับ
ก็ต้องตรวจสอบนะฮะ เรื่องนี้ทางอัยการจังหวัดฉะเชิงเทรานัดทางผู้เสียหายและเจ้าของหมามาพูดคุยไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งก่อนคริสต์มาสครับ ยี่สิบสาม ธันวาคม คืบหน้าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามนะฮะว่าเรื่องนี้จะสรุปจบที่ตรงไหนอ้าว
อืม
รอติดตามกันต่อไปครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ